หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูรักแม่นะคะ หนูรักแม่มากๆนะคะ หนูรักแม่มากนะคะ อะไร
ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลย
รักแม่ที่สุดเลยนะคะ
ถึงจะแย่แต่ก็รักแม่ที่สุดนะคะ
ลูกที่รักแม่ที่สุดนะคะ
รักแม่นะจ๊ะ จ้า
รักแม่ที่สุดในโลกเลยนะ
ถึงผมจะเล่นเกมเยอะแต่ผมก็รักแม่นะครับ
หนูรักแม่นะคะ หนูจะเล่นเกมเยอะแต่หนูก็รักแม่มากๆเลยนะคะ
แม่ที่สุดเลยค่ะ
หนูรักแม่มากๆเลยนะคะ
รักแม่ครับ
รักแม่นะคะ
ในวันที่ย่ำแย่ยังมีแม่ขอตังค์ผมครับ
รักแม่ที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
ผมรักแม่นะครับ ถึงผมจะทำตัวเกเรแต่ผมก็รักแม่นะครับ
ถึงผมไม่เคยทำตัวแย่แต่ผมก็รักแม่นะครับ
ไม่ค่อยกอด ไม่ค่อยหอม แต่รักแม่ตลอดนะรู้เปล่า
ผมรักแม่นะครับ ความรักก็เหมือนแม่ตีครับ เจ็บกี่ทีก็ไม่จำครับผมครับ
รักมามีนะ หนูรักแม่มากๆค่ะ
ความรักก็เหมือนแม่ตีเจ็บกี่ทีก็ไม่จำ
หนูรักแม่มากๆเลยค่ะ
รักแม่นะคะ รักแม่นะคะ
อย่าลืมกดปุ่มติดตาม อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ